สวัสดีครับ Japan Auto Seat ครับ วันนี้มานำเสนอการใช้งานใน Nissan Serena C28 ติดตั้งวีลแชร์กับทาง Japan Auto Seat นะครับ เรามาเปิดประตูดูข้างในก่อนนะครับ นี่ฮะ งานเราจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่นะฮะระดับการนั่งเท่าเบาะเดิม ทรงเบาะสีหนังเหมือนเบาะเดิมนะครับ ตอนนี้ มีคนนั่งอยู่ด้านในนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็ยังนั่งได้อยู่นะครับวางขาได้ปกติครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาคนใช้งานลงนะครับ ดูตำแหน่งวางเท้านะฮะระยะศีรษะยังสวยๆเลยฮะนั่งสบายๆ การใช้งานเนี่ยให้กดรีโมทปุ่มลงค้างครับ เบาะจะค่อยๆหมุนออกมาอัตโนมัติครับ คนนี้สูง 167 ครับน้ำหนัก 70 กิโลกรัมครับปลายเท้าไม่ติดนะครับ ที่สำคัญคือระยะช่วงศีรษะสังเกตดูดีๆนะครับ เหลือเยอะเลยครับผม เบาะจะเอนหลบตัวอัตโนมัติด้วยนะครับในกรณีคนสูง 185 ก็ไม่ต้องกลัวนะครับออกได้สบายมากครับผม ค่อยๆยืดตัวมาในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วตัวล้อเนี่ยเขาจะมาหยุดตรงกลางก่อนนะฮะแล้วก็กางล้อออกในลักษณะแบบนี้เลยครับอันนี้เขาเรียก landing gear เหมือนเครื่องบินนะครับ แล้วเขาค่อยๆปล่อยตัวลงครับ โอเคในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จะมีสัญญาณเตือนดังตึ๊ดๆนะฮะกดเบรกมือตำแหน่งนี้ออกนะครับแล้วก็เข็นออกมาได้เลยครับผมเข็นแยกมาจากตัว รถได้เลยในลักษณะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลย ส่วนล้อเนี่ยเราผลิตพิเศษแบรนด์เราเองเลยครับลื่นพิเศษแน่นอนด้านหลังดูนะครับที่นั่งเนี่ยตรงนี้ยังมีที่นั่งวางขาได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าอุปกรณ์สุดมาอยู่แค่ตรงนี้เองครับ อันนี้ในตำแหน่งวีลแชร์เราถอยเข้าครับ ใช้งานง่ายครับถอยเข้า ซ็อกเก็ตที่เขาต้องบังคับให้เราเสียบเข้าไปนะครับพอสุดปุ๊บให้เรามาล็อกเบรกมือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็กดรีโมทปุ่มขึ้นค้างครับ แล้วเบาะจะค่อยๆยกตัวขึ้นนะครับ ล้อพับครับเหมือนเครื่องบิน ในเนื้องานเราจริงๆเนี่ยเราจะมีการบริการไปวัดตัวเพื่อตัดเย็บเบาะให้ตามสรีระคนนั่งจริงนะครับเพื่อให้คนที่บ้านของท่านเนี่ยที่ท่านรักเนี่ยนั่งสบายที่สุดเลยครับ อันนี้ไฮไลท์ครับช่วงศีรษะเหลือเยอะเลยนะครับ นี่เลยค่อยๆเข้าไปครับ โอเค พอพ้นประตูปุ๊บเขาจะผลักตัวเบาะตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ ซึ่งการหมุนของเขาเนี่ยจะไม่ติดอะไรเลยถ้าติดอะไรเขาจะหยุดให้นะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังนะฮะเอนนอนเป็นระบบไฟฟ้าส่วนที่พักเท้าเนี่ยเราพับขึ้นได้นะฮะที่วางขาในรุ่นนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ขอบคุณครับ